พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับชามใหญ่ชามโตนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นนะครับ มีเส้นมาม่านะครับมีเส้นหมี่เส้นเล็กนะครับ จะมีเนื้อไก่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็จะเป็นเครื่องนะฮะ ขายดีครับก็อร่อยด้วยนะครับ พี่อันนี้ชามเท่าไหร่พี่อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
หกสิบครับผม
หกสิบ คุ้มเลยนะฮะ
เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้พี่
ผมก็มากินอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้สั่งโครงไงฮะ
นี่เห็นป้ายนี่ไงหมูเลยลองสั่ง
เออครับผม ขายดีทุกวันเลยครับเจ้านี้ ขอโทษนะครับ อร่อยมากเจ้านี้นะครับ ก็เป็นราคานะครับ ราคาอยู่ด้านนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านพี่กบนะครับ หนึ่งอย่างห้าสิบบาทนะครับเลือกได้นะครับสองอย่างก็หกสิบบาทนะครับเลือกได้สองอย่างนะครับสามอย่างเจ็ดสิบบาทนะครับ สี่อย่างแปดสิบบาทนะครับเลือกได้เช่นกันนะครับ ชามใหญ่ๆกันเลยนะครับใส่ชามใหญ่ๆกันกินเลยนะครับ มากินสองวันแล้วแต่ว่าไม่ได้สั่งโครงไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่ อร่อยอร่อยครับอร่อย ครับ นะครับดูคนนั่งกินนะคนแน่นมากนะครับ ตอนนี้จะขายดีนะครับ เน้นๆกันเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับอยู่ด้านนี้นะ ผักเติมได้ไม่อั้นนะครับ คนแน่นร้านทุกวันเลยนะครับ เห็นว่าคนมานั่งกินกันเยอะมากเลยนะครับ ในงานไทยแลนด์นะครับ ที่ถนนซอยมังกรนะครับ ตรงข้ามน้ำมันปตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทนะครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ แปด นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ อร่อยนะฮะ ผมมากินสองวันแล้วอร่อยมากครับ นะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบบาทนะครับ ไปถึง แปดสิบบาท อร่อยมากครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ